อย่าหยุด
<laughs> อย่าหยุดดูแลฉันฉันบาดเจ็บอยู่
ใช่พี่อย่างนั้นแหละ
เออ
คุณผู้ชมอันนี้ทางม้าลายเดี๋ยวจะให้ดูและให้ทุกคนคิดไม่รู้จะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
อ่า
ว่ามีทางม้าลายตรงนี้ทำไมก่อนลองไปดูค่ะ นี่พี่จูน
ไหนดูสิ
คุณผู้ชม อ่ะภาพมุมนี้อาจจะยังดูไม่ชัดทางม้าลายเนาะไว้ข้ามถนน
ก็ทั่วไป แล้วก็ทั่วไปนี่น้องแจง
เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะพี่
เออ
มีเกาะกลางถนนขั้นนะอ่ะเราเคยเห็นบ้านเราจะเป็นอย่างเงี้ยมีเกาะกลางขั้น
เออ เออ
แต่อีกฝั่งหนึ่งทะลุเข้าซอย
เออเออ
เป็นทางม้าลายที่เดินเราก็เข้าซอยได้เลยแต่ซอยนั้นเป็นซอยทางรถนะคะ
โอ้
ดูดิพี่มุมเนี้ยชัดเลย
โอ้ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงงง
<laughs> งงเนาะ
มันอันตรายนะ
อะไรมาก่อนดีกว่า
เออ
ซอยมาก่อนหรือว่าม้าลายมาก่อน
<laughs>
<laughs> หรอบ้านเราเป็นอย่างนี้ได้ใช่ไหม ได้แหละเพราะทางม้าลายไม่ค่อยมีความสำคัญกับคนขับรถเท่าไหร่
ขยับมาหน่อยได้ไหมตีเส้นน่ะ
จริง
ขยับมาก่อนสักนิดหนึ่งได้ไหม
มันควรนะพี่
มันจะได้ไม่ไปตรงกับซอยถูกไหม
ใช่
พี่นึกถึงอะไรรู้ไหมตอนนั้นที่มันมีการตีเส้นจราจรแล้วก็ไม่มีการโค้งหลบพวกคันดินพวกรถยนต์ที่จอดอยู่
อะไรพี่ ใช่
ใช่ไหม
บ้านเราเป็นประเทศน่ารัก
เออ
อารมณ์อร่วยตลอด <laughs> นี่อารมณ์อร่วย ไหนๆตีแล้วเปลืองสีตีต่อแล้วกันอย่างงี้ คุณขาที่นี่คือที่ไหนพิกัดปักหมุดเลยนะซอยเทศบาลบางปู38 หรือซอยแพร่กษาเมืองใหม่ตำบลบ้านไทยบ้านใหม่เนาะ
อืม อืม
ตัวเมืองสมุทรปราการอยู่หน้าซอยแพร่กษาเมืองใหม่2พอดีเป๊ะๆแบบนี้เลย
อืม ครับ
ยังไงก่อนข้ามไปแล้วเข้าซอยได้เลยแล้วเกาะกลางถนนไอ้เกาะกลางเราพอนึกออกแหละบ้านเราหลายจุดเป็นแบบนี้
อืม
แต่คนก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยระวังจักรยานแต่ไม่ <laughs> มีป้ายระวังจักรยานนะ แต่ว่ายังไงความปลอดภัยของคนอยู่ตรงไหน
เออ
ถามชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ้ยเขาเพิ่งมาตีคุณนักข่าวเส้นเนี่ยธันวาที่ผ่านมาเพิ่งมาตีเส้นเลย
เพราะนี่เดือนที่แล้วเองเนี่ยเดือนที่แล้วเองนะ
<laughs> เดือนที่แล้ว
เออ
แล้วยังไงไม่มีใครทักท้วงเขาเลยเหรอเฮ้ยพี่มันทางเข้าซอยนะ
ใช่
ไม่มีใครกล้าเขาตีก็เลยตามเลยอะ
เออ
สุดท้ายเดี๋ยวรอดูความเหมาะสมละกันแล้วก็จะมีหน่วยงานชี้แจงหรือเปล่า
เออ
นะคะเปลืองอีกสมมุติต้องมาลบมาตีใหม่ก็เปลืองอีก
เรื่องงบประมาณเนาะ
ใช่
เอาแก้ไขด้วยนะชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขากลัวกัน